สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงในโดยรวมนะคะ ในดวงทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็ดูได้เช่นกันค่ะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อนำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะ ถ้าดูแล้วใช่ดูแล้วตรงนะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ชอบหรือไม่ตรงอย่างไรก็ข้ามไปผ่านไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปการดูดวงทั่วไปในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีพฤษภนะคะเป็น ราศีหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วง ปลายนะคะ ปลายปีหรือปลาย เดือนตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วบางคนนะคะอาจจะเป็นปัญหาต่างๆที่ยังไม่จบนะคะ มันก็เลยมาทำให้ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องจบแหละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะคุณจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก คุณจะมีปัญหาในเรื่องของการงาน การเงินต่างๆนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะนะคะ มันจะจบละนะคะ บางคนนะคะก็มีในส่วนของอาจจะออกจากงานโดยกระทันหัน บางคนก็อาจจะเลิกกับแฟนโดยกระทันหันได้เช่นกันนะคะ หมายถึงว่าอาจจะตัดสินใจได้ในเดือนนี้ หรือตัดขาดได้ในเดือนนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานก่อนแล้วกันนะคะ การงานราศีพฤษภเนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ งานค่อนข้างจะไม่ค่อยจะ โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ มันจะยังมีปัญหาให้แก้ไขอยู่นะคะ ถึงแม้เราจะตั้งใจหรือว่าทำงานมันตรงนั้นทุกๆวันนะคะ แต่ก็ให้เพิ่มนะคะ ความรอบคอบ ความไม่ประมาท ขึ้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณค่อนข้างจะมีอะไรในเกี่ยวกับงานให้แก้ไขนะคะ เหมือนกับว่าทำไปแล้วมันจะกลับมาให้เราแก้ไข เหมือนกับ ทำใหม่นะคะ แต่ว่าก็แก้ได้นะ แต่มันจะเหมือนกับว่ายื่นเวลาไปนะคะ ทำให้ล่าช้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ในที่ตรงนี้เราก็ต้องรอบคอบขึ้นนะคะ อย่าประมาทในเรื่องของการงานนะคะ บางคนก็อาจจะมีการรอคอยงานนะคะ ค่อนข้างจะรอนานนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องรอนะคะ ในจังหวะที่ยังไม่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนที่ว่างงานเนาะ อาจจะสมัครงานที่ไหนก็อาจจะต้องรอในเดือนต่อไปหรือไป ปลายเดือนนี้นะคะอาจจะมีการเลือกสัมภาษณ์หรือกลางเดือนนี้นะคะแต่ว่าได้ทำจริงๆก็อาจจะเป็นธันวาหรือปีใหม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่มีงานอยู่แล้วก็ให้อดทนนะคะถึงแม้คุณจะมีปัญหาในช่วงนี้ให้อดทนถึงสิ้นปีเถอะนะคะเพราะว่าถ้าออกมาจากช่วงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นในลักษณะของรองานนานหรือไม่ได้งานเลยนะคะการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะงานมีปัญหาแต่ถ้าใครที่ดีอยู่แล้วก็ นะคะพูดไว้เพื่อให้ระมัดระวังหรืออย่าประมาทหรือ ให้มีความรอบคอบขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีในลักษณะของงานเก่าเอามาแก้หรืองานที่ทำไปแล้วยัง ไม่ปิดอย่างเช่นโปรเจกต์ต่างๆนะคะก็ยังต้องทำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วงานดูยุ่งงานดูยังมีงานให้ทำอยู่แต่จะมีงานในลักษณะของการแก้ไขนะคะหรือผิดพลาดได้ง่ายในช่วงนี้เนาะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินค่อนข้างจะดีกว่าในเรื่องของการงานนะคะการเงินถึงแม้ว่า คุณ จะมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินก็สามารถที่จะแก้ไขผ่านไปได้นะคะสามารถหามาได้อย่างเช่นคุณมีงานประจำคุณก็สามารถหารายได้เสริมเพิ่มนะคะบางคนอาจจะต้องทำงาน2อย่างพร้อมๆกันนะคะหรือเป็นนายหน้าต่างๆจะเด่น ในช่วงเดือนนี้นะคะถ้าใครทำเกี่ยวกับคอมมิชชั่นหรือนายหน้าต่างๆอาจจะมีแนวโน้มได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะในช่วงพฤศจิกายนแต่ถ้าใครที่ทำงาน รับเงินเดือนหรือเป็นลูกจ้างช่วงนี้อาจจะค่อนข้างมีปัญหานะคะแต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะค่อนข้างจะหมุนเงินได้นะคะหมายถึงว่าจะเป็นในลักษณะของหามาได้จ่ายไปนะคะไม่ ได้ถึงขั้นแบบแย่นะสักทีเดียวนะคะการเงินก็ถือว่ายังอยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะยังทรงๆอยู่นะคะ ก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินก็สามารถที่จะแก้ไขผ่านไปได้นะคะจะมีในช่วงนี้อาจจะ ได้เงินเก่าๆกลับมาเงินปันผลต่างๆค่าคอมมิชชั่นต่างๆค่านายหน้าต่างๆนะคะจะได้ในเดือนนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะ ยังมีแนวโน้มที่ต้องโสดต่อไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเพิ่งอกหักมาก็ได้หรือ ยังทำใจไม่ได้กับ ความรักครั้งเก่านะคะมันยังวงเวียนอยู่ใน ความคิดของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูคุณก็อาจจะยังไม่เปิดใจนะคะแต่ถ้าใครที่เหมือนกับโสดมานานก็ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะช่วงนี้อาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบนะคะจะเป็นต่างชาติหรืออาจจะเป็นในลักษณะของพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเงี้ยได้เช่นกันนะคะเพราะว่าดูแล้วเขาอาจจะเข้ามาแบบผ่านๆนะคะเป็นคู่ผ่านอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่เป็นบางคนเนาะยังไงก็อันนี้ก็พูดไว้เพื่อให้เราศึกษาให้ดีก่อนที่จะเชื่อใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วยังไม่เป็น เกณฑ์ดีสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดเนาะแต่เราคบได้ถ้ามีคนเข้ามานะคะลองคุยแบบเพื่อนไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็อยู่ในจังหวะที่ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะคะสำหรับช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ในส่วนของ คนที่คบหากันนะคะคนที่คบหากันก็ยังหาความชัดเจนอย่างไม่แน่ไม่นอนนะคะแต่ว่าดวงของคุณในช่วงพฤศจิกายนนี้จะเป็นดวงที่มีเหมือนกับมีเสน่ห์นะคะแล้วก็คุยกับใครก็ง่ายขึ้นนะคะอย่างเช่นถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคุณไปคุยกับคนอื่นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาชอบคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการหยอกล้อนะคะหรือการพูดเล่นกันนะคะเขา คนที่เขาเหมือนกับพูดกับคุณเขาจะชอบคุณเข้าก็ได้ในส่วนของคนที่มีคู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดวงของคุณในเรื่องของความรักคนที่คบหากันอยู่นะเหมือนกับว่าจะมีบททดสอบเข้ามานะคะแต่อาจจะเป็นในลักษณะของเข้ามาแบบเพื่อนเข้ามาแบบคนที่คุยกันรู้เรื่องคุยกันแล้วมันใช่มันก็เลยทำให้เหมือนกับใกล้ชิดกันนะคะแต่ถ้าใครที่เหมือนกับ ความรักยังไม่ชัดเจนคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมันก็ยังต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ในเรื่องของการไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะในเรื่องของบางครั้งคุณอาจจะอยากได้คำตอบจากคู่คุณก็ยังให้คำตอบไม่ได้ไม่ชัดเจนนะคะใครที่คบกันแบบหลบๆซ่อนๆก็อาจจะมีในลักษณะของยังต้องเป็นอย่างนั้นต่อไปนะคะยังเอาอะไร แน่นอนยังไม่ได้สำหรับคนที่คบหากันเนาะแต่ว่ายังไปต่อกันได้นะคะยังไม่มีเกณฑ์ที่แบบจะเลิกลาเด็ดขาดแต่มีเกณฑ์ที่แบบว่ายังไม่ ได้ดังใจหรือไม่ชัดเจนนั่นเองสำหรับคนที่คบหากันนะคะแต่ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้ข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรนะคะมีบุตรแล้วก็ในเรื่องของ ได้ทรัพย์สินใหม่นะคะเข้ามานะคะบางคนจะมีการซื้อรถใหม่ก็ได้ด้วยกันในส่วนของครอบครัวนะคะคู่สมรสอะไรเงี้ยนะคะเป็นทรัพย์สินร่วมกันนะคะซื้อรถด้วยกันซื้อบ้านด้วยกันนะคะมีเกณฑ์ได้ในช่วงพฤศจิกายนนี้ถ้าไม่ได้ในเดือนนี้ก็จะได้ในช่วงปลายปีนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะยังไปไหนไม่ได้นะคะสำหรับบางคนอาจจะเหนื่อยอาจจะมีปัญหากันนะคะในบางคู่เนาะบางคู่อาจจะอยากเลิกลากันนะคะแต่ว่ามันจะยังไม่ถึงขั้นเด็ดขาดนะคะแต่ว่าจะมีในลักษณะของการแยกกันอยู่ก็ได้นะคะการตัดสินใจในช่วงพฤศจิกายนนี้มันจะทำให้ทุกอย่างของคุณ ดูชัดเจนขึ้นอย่างเช่นถ้าใครอยากเลิกเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการแยกกันอยู่นะคะเลิกกันได้แต่มันก็ยังมีอะไรที่ยังต้องเคลียร์กันอยู่ก็คือยังไม่ได้เด็ดขาดนะคะแต่มีเกณฑ์เหมือนกับว่าคนรักคุณถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักคนมีคู่เนี่ยมีเกณฑ์เหมือนกับว่าในส่วนของการขั้นเด็ดขาดก็คือคนรักของคุณอาจจะมีในลักษณะของเดินออกไปนะคะเดินออกไปหรือเรานี่แหละอาจจะเป็นคนที่เดินออกมาตัดสินใจได้นะคะแต่มันยังต้องมีปัญหาที่ต้องยังเคลียร์กันอยู่อย่างเช่นบางคู่นะคะมีการ จดทะเบียนสมรสก็ยังไม่มีการหย่านะคะบางคนคู่อาจจะไม่ยอมหย่าอย่างนี้ก็ได้แต่ในสถานะก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยนะคะมันจะชัดเจนในลักษณะนี้มากกว่านะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนาะ ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่อันนี้พูดไว้สำหรับคนที่มีปัญหากันแต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยนะคะมันจะมีในลักษณะของข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรนะคะช่วงปลายปีหรือในเดือนนี้ก็ได้นะคะในเรื่องของ บางคนก็อาจจะมีในลักษณะของ ไปขอนะคะไปขอในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่ออยากมีลูกมีบุตรนะคะก็จะได้นะคะในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะมีเกณฑ์ได้เงินนะคะแต่จะเป็นลักษณะของเงินเก่าเงินเก็บหรือเงินที่เราลงทุนไปแล้วกลับมานะคะหรือเงินปันผลต่างๆถ้าการในเสี่ยงเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ซื้อเยอะก็อาจจะมีในส่วนของโชคลาภได้นะคะแต่ถ้าซื้อเยอะก็เหมือนกับว่าได้ทุนคืนอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของโชคลาภนะคะเรื่องการเงินเนี่ยนะคะยังดีกว่าการงานหรือในเรื่องของความรักนะคะการเงินถือว่าจุดเด่นกว่าเพื่อนในเรื่องของรายเดือนพฤศจิกายนนี้ของราศีพฤษภนะคะการเงินถึงแม้ไม่มีก็สามารถหามาได้หมุนได้ผ่านไปได้นั่นเองนะคะเรื่องการเงินอาจจะมี ในเรื่องของการโชคลาภมาช่วยหรือการที่เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนั่นเองนะคะถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการขอต่างๆก็จะได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองหรือการมีบุตรต่างๆนะคะให้ขอกับสิ่งที่คุณนับถือเนาะก็จะได้ในสิ่งนั้นนะคะบางคนจะขอบ้านบางคนอาจจะขอรถบางคนอาจจะขอบุตรหรือขอโชคลาภอย่างเงี้ยนะคะก็มีนะคะแล้วก็แนะนำให้คนราศีพฤษภในช่วงพฤศจิกายนนี้ให้ทำบุญนะคะทำบุญเสริมดวงไปด้วยนะคะก็จะหนุนในเรื่องของการเงินหรือความสำเร็จที่คุณรอคอยอยู่นั่นเองนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพก็ค่อนข้างจะ แข็งแรงนะคะไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการ ขับขี่ยานพาหนะต่างๆนะคะจะมีในเรื่องของการซ่อมรถซ่อมแซมหรืออาจจะมีในลักษณะของ ล่าช้าการเดินทางนะคะก็ อาจจะต้อง เตรียมเวลาล่วงหน้านิดหนึ่งนะคะจะไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีเกณฑ์เลทได้เช่นกันนะคะในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ บางคนก็จะมีการนะคะเหมือนกับเดินทางนะคะ ในช่วงพฤศจิกายนนี้หรือบางคนจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่หรือเปลี่ยนแปลงงานใหม่นั่นเองนะคะในช่วงพฤศจิกายนนะคะสำหรับราศีพฤษภก็จะประมาณนี้นะคะในช่วงพฤศจิกายนเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ